ยูเซนบอร์ยูเซนบอนักวิ่งสปริงเตอร์ชาวจามกาชื่อดังในขณะที่เขาเป็นหรือเคยเป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในโลกชื่อของเขาอ้างอิงถึงความสามารถที่น่าทึ่งของเขาเช่นเดียวกับนักวิชาวอังกฤษวิลเลียมวอร์ดสวอตชื่อของเขาสะท้อนสิ่งที่เขาทำ เราเรียกมันว่าแอบทอนิมและมันคือสิ่งที่คุณสามารถเข้าใจได้ถ้าคุณรู้ภาษาอังกฤษคุณต้องรู้ความหมายของโบนและเวิร์ดสวอตเพื่อที่จะเข้าใจความละเอียดทางภาษานี้ไม่งั้นเมื่อได้ยินมันมันจะข้ามหัวคุณไป แต่สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอันกุรอานอย่างไรหนึ่งในข้อเรียกร้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่ออัลกุรอานคือมันถูกเขียนโดยศาสดาพยากรณมม์มูฮัมหมัดเนื่องจากเขาเป็นคนที่สั่งให้เพื่อนของเขานักวิจารณ์โตเถียงว่าเขาเขียนมันแต่ที่น่าประหลาดใจคืออันกุรอานมีหลักฐานที่ละเอียดอ่อนและอ้างอิงที่คล้ายกับอัตนมติไปยังภาษาอื่น และเน้นย้ำถึงความมหัศจรรย์ทางภาษาของอัลกุรอานเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นลองดูตัวอย่างแรกนี้ในตอนเริ่มต้นของซูรามาริอัมอัลลอฮ์กล่าวถึงท่านนบีซาการิยาแต่สังเกตการเลือกคำพูดเมื่ออัลลอฮ์พูดถึงเขาครั้งแรกในอายะที่สองชื่อซาการิยาเป็นชื่อภาษาฮิบรูที่แปลว่าการกล่าวถึงพระเจ้าหรือการกล่าวถึงพระเจ้าสังเกตว่าอายะเริ่มต้นในภาษาอาหรับิก ให้การอ้างอิงที่น่าทึ่งกับความหมายภาษาฮิบรูของชื่อซาคาริยาการบรรยายมันในภาษาอาหราบับทำให้เกิดความสอดคล้องที่น่าพอใจกับอายาการกล่าวถึงความเมตตาของพระเจ้าแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ซาคาริยาซาคาริยาแปลว่าการกล่าวถึงพระเจ้าสอดคล้องกับหัวข้อของอายาอย่างสมบูรณ์แบบถ้าคุณคิดว่านี่มันไกลเกินไปหรือจำกัดมากเกินไปลองดูตัวอย่างอื่นกัน ลองดูตัวยอย่างอีกอย่างหนึ่งอายานี้พูดถึงพญาของอิบราฮิมเมือ่อเธอได้รับข่าวว่าจะมีลูกแต่ดูคำพูดที่เลือกไวด้ดีคำที่ใช้คือหัวเราะคุณรู้ไหมว่าคำนี้ถูกใช้ในอัลกุรอานกี่ครั้งมันถูกเลือกที่จะใช้เพียงครั้งเดียวในอายา t ี i มากเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพญาของอิบราฮิมได้รับข่าวเกี่ยวกับการมีลูก เชื่ออิสซักเป็นภาษาฮิบรูบรแปลว,ว่าหัวเราะและมันยังดีขึ้นอีกกะต่อไปส่วนที่เหลือของอันอายะยังเน้นย้ำการเชื่อมโยงทางภาษานี้อัลลอใช้คำว่าหัวเราะหลังจากกล่าวถึงอิสฮักซึ่งชื่อของเขาแปลว่าหัวเราะในภาษาฮิบรูคุณสามารถเดาได้ไหมว่า,วาชื่อ,อยา,อาับหมายถึงอะไรในภาษาฮิบรูมันหมายความว่าคนที่มาหลังจาก ดังนั้น,น,นกับแต่ละชื่อมีการอ้างอิงอย่างละเอียดถึงต้นกำเนิดภาษาฮิบรูของมันนี้แสดงว่าคนที่เขียนเรื่องนี้ต้องรู้ภาษาฮิบรูถ้าไม่เช่นนั้นคาอ้างอิงเหล่านี้จะเป็นไปไม่ได้ที่จะมาด้วยนี่คือตัวอย่างที่สมและคุณจะเริ่มเห็นมันที่นี่ด้วยตัวเอง يا يحيى خذ الكتاب بقوه واتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا อายานี้พูดถึงท่านนาบียายาในที่นี้อัลลาใช้คำที่โดดเด่นมากเพื่ออธิบายสิ่งที่พระองค์ประทานให้ท่านนาบีของเขาคือฮานานฮานานแปลว่าความเมตตาความกรุณาและความลดงามคำนี้ไม่ได้ถูกใช้ในอัลกุราอานยกเว้นในบริบทนี้เกี่ยวกับท่านนาบียายา ในตอนนี้คุณสามารถเดาได้แล้วว่าการแปลตามคำแปลของชื่อยาฮิยะ ah หรือย uh ูฮานันแปลว่าพระเจ้าทรงแสดงความเมตตาหรือความกรุณา นี่คือการอ้างอิงที่น่าทึ่งอีกอย่างเกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงในภาษาฮิบรูแม้แต่เชื่ออิบราฮิมก็แปลว่าบิดาของชาติหลายชาติในภาษาฮิบรูอลัลลอฮ์อ้างถึงเขาในอายาน,นี้ว่าบิดาของคุณบิดาของหลายชาติ แต่อัลกุรอานซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่มันเป็นมันนำการอ้างอิงดังกล่าวไปยังระดับที่ลึกซึ้งกว่าเมื่ออัลลอฮ์หอนได้ทรงบัญญัติว่าจงรับสิ่งที่เราได้ให้แก่เจ้าด้วยความมั่นใจและฟังแต่มาดูกันว่าพวกเขาพูดอะไรเราได้ยินและไม่เชื่อฟัง บนพื้นผิวนี่ฟังดูเหมือนเป็นอายะธรรมดาเกี <with S 1> ่ยวกับผู้คน <and S 1> ที่ปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮต่ดวาท่เขีน o ถ้าคุณดูวิธีการที่เรื่องราวนี้ถูกกล่าวถึงในทาราโดยเฉพาะในยุทรโนมีไฟบทที่7คุณจะสังเกตเห็นว่ามันบอกว่าเราจะฟังและเชื่อฟังคำพีใบเบิลแปลจากภาษาฮิบรูฉะนั้นลองดูว่าประโยคนี้ฟังดูเป็นอย่างไรในภาษาฮิบรูเดิมในภาษาฮิบรูมันฟังดูเหมือนว่าเราได้ยินและเราเชื่อฟังถ้าคำพีอัลกุรอานกล่าวไว้ว่าเราได้ยินและเราไม่เชื่อฟังคุณสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจน ความคล้ายคลึงระหว่างสองประโยคนี้ในสองภาษานี่คือการอ้างอิงที่ชัดเจนกับสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าได้พูดในทอราในขณะที่ในความเป็นจริงพวกเขาฟังแต่ไม่เชื่อฟังคำอ้างอิงดังกล่าวที่เหนือกว่าและเกินกว่าภาษาเดียวต้องการความรู้ทั้งภาษาอาหราับิกและภาษาฮิบรูนี่คือสิ่งที่ศาสดาพยากรณ uh ์มูฮัมหมัดสวรไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง Such references that transcend and go beyond a single language requires that you know both Arabic and Hebrew to get it let alone to produce something like this and this was something that prophet muhammad peace and blessings be upon him เพราะเขาไม่รู้ภาษาฮิบรูและไม่รู้ภาษาอาหรับแต่พระองค์คือพระผู้ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งพระคำผีได้ทรงเผยลงมาในขณะที่ความละเอียดอ่อนดังกล่าวอาจจะไม่ชัดเจนกับชาวอาหรับเนื่องจากพวกเขาเป็นความท้าทายมากขึ้นสำหรับพวกเขามีความละเอียดอ่อนทางภาษาและสไตล์อื่น ความละเอียดอ่อนเหล่านี้สามารถมองเห็นและสังเกตได้โดยชาวอาหรับเช่นเดียวกับส่วนหนึ่งของอายะนี้ซึ่งความหมายสะท้อนให้เห็นว่ามันสามารถอ่านได้อย่างไรจริง <S <S และพระองค์คือผู้ทรงสร้างกลางคืนและกลางวันและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทั้งหมดอยู่ในวงโคจรที่น่าสนใจคือส่วนนี้ของอายะสามารถอ่านได้อย่างเดียวกันในทั้งสองทิศทางมีหมายถึงความหมายที่แท้จริงของประโยคนั่นเองคุุลลฟฟก ในที่สุดถ้าคุณกำลังคิดว่าฉันสามารถทำสิ่งที่คล้ายกับสิ่งที่เราเห็นวันนี้นักอีอลามบ,บางคนได้เขียนบทกลุที่สามารถอ่านได้ทางสองทางโดยการค้นหาความหมายของชื่อคุณอาจจะพบคำอ้างอิงดังกล่าวนี่คือจุดที่ฝ่ายค้านส่วนใหญ่เข้าใจผิดพวกเขามองอ่านกุรอานจากมุมเดียวพวกเขาอยากเรียนแบบมัน่นแต่ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เมื่อถูกท้าทายพวกเขาบนเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเสาประตูอัลกุรอานมีลักษณะเป็นมหัศจรรย์เพราะมันมีลักษณะเป็นมหัศจรรย์หลายชั้นหลายชั้นมีมุมมองและมุมมองมากมายที่ถูกฝังไว้ในข้อความอย่างสวยงามทั้งหมดนี้มีอยู่พร้อมกันในข้อความเดียวกันโดยให้เนื้อหาที่แมงยำถังวิทยาศาสตร์และน่าทึ่งทางภาษา สำหรับเรามันไม่ใช่ความเลืกอกลับที่บางสิ่งบางอย่างสามารถสมบูรณ์แบบได้มันเป็นคำของอัลลอฮ์ขอบคุณที่ชมถ้าคุณต้องการที่จะเริ่มต้นการเรียนรู้ไทยวิทยตรวจสอบรายการเลนี้นอกจากนี้อย่าลืมดูหนังสือล่าสุดของฉันเกี่ยวกับไทยวิทและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคู่มือขอบคุณที่ชมและเจอกันครั้งหน้า